ครับสวัสดีครับ ผมอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหาร ก็สืบเนื่องจากในคดีผมซึ่งมีคำพิพากษา ในกรณีว่าเรียกรับเงินจากนายศักดาวิเชียรศิลป์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่ผ่านมา บัดนี้ผมก็ได้ยื่น อุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาแล้ว และที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาก็ได้เลือกองค์คณะ ทั้งเก้าคนแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมก็อยากจะแถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบหก นะครับแถลงข่าว เนื่องจากว่า คำพิพากษาที่ตัดสินจำคุกผมนั้นน่ะ ผมเคารพในคำพิพากษาแต่ว่าผมยังไม่เห็นด้วยในหลายประเด็น เช่น ประเด็นที่ผมต่อสู้ว่า ทางปปชเนี่ยไต่สวนไม่ชอบ ตามมาตรา ห้าสิบ ในคำพิพากษาเขียนเพียงว่าปปชไต่สวนชอบด้วยกฎหมายแล้ว ซึ่ง ไม่ได้ยก เหตุผลหรือข้อกฎหมายมาหักล้าง ในที่ผมต่อสู้แต่อย่างใด แล้วก็ในคดีนี้มีนายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพียงคนเดียว ที่เป็นพยานปากเดียว แล้วก็ นายศักดาวิเชียรศิลป์เนี่ยพูดมาตลอดตั้งแต่เกิดเรื่อง ว่ามีเทปมีคลิปต่างๆแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มี นายศักดาพูดไม่ตรงความเป็นจริง พูดชี้นำสังคมเหมือนกับว่าผมเนี่ย เรียกเงินเขาแล้วก็มีหลักฐานชัดเจนที่จริงไม่มี วัตถุพยานไม่มีในคดีไม่มีอะไรเลย มีพยานเพียงปากเดียวคือนายศักดา กล่าวหาผม และนายศักดาก็โกหกแปดครั้งในสำนวน และอีกหลายประเด็นซึ่งผมยังไม่เห็นด้วยในคำพิพากษา ผมจะได้ชี้แจงต่อสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนให้ทราบ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้ ขอสื่อมวลชนและทุกท่านพี่น้องประชาชนได้ติดตามข่าวและผมได้ ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมด ในสำนวนคดีที่มีคำพิพากษาผมไปแล้วเนี่ย ว่า มีอะไรบ้างผมต่อสู้ว่าอะไรบ้าง
ผมขุดดินผิดกฎหมายเหรอ
ตัวผมเนี่ยอนุญาตให้ขุดไม่ได้
อ่าถ้าไม่ต้องญาติเดี๋ยวผมขุดเองแล้วผมขุดเองแล้วผมผมรับผิดชอบเองดีกว่า
ถ้าท่านขุดตำรวจก็ต้องจับท่านนะ
จับเรื่องอะไรจับเรื่องอะไรผมขุดดินครับ
ครับทำลายทรัพย์สินทางราชการนะท่าน
ตรงไหนมันมันไม่โดนมันไม่โดนคอนกรีตเอาวิศวกรผมชี้แจงก่อนดีกว่า
ผม
คือในเรื่องนี้เนี่ยผมได้ หลังจากมีคำพิพากษาผมเองก็ยังติดใจว่าเอ๊ะทำไมมากล่าวหาผม ซึ่งผมมีข้อสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีพิรุธในการไม่ส่งแบบแปลนและประมาณการให้กรรมาธิการดู ผมก็ยิ่งสงสัย แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยแบบแปลนและประมาณการอยู่ในสำนวนคดีก็ไม่มี นะครับ คือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลปฏิเสธมาตลอดว่าไม่มี แล้วก็ไม่ให้ ซึ่งผมเองเป็นกรรมาธิการงบประมาณมาสองสมัย ผมรู้ว่าการที่จะเสนอของงบประมาณต่างๆต่อราชการนั้นจะต้องมีแบบแปลนและประมาณการ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยทางกรรมาธิการเองก็จะพิจารณาไม่ได้ว่าที่เสนอมานั้นมันถูกหรือมันแพง อย่างไร มันเสียหายต่อต่อการตั้งงบประมาณที่สูงเกินไปจริงหรือไม่ แล้วก็สุดท้าย หลังจากนั้นผมก็ไปขอแบบแปลนจากอธิบดี ทรัพยากรน้ำบาดาลคนใหม่ที่ นายศักดาเกษียณอายุไปและท่านอธิบดีคนใหม่ก็ส่งแบบแปลนให้ผมทันที ผมดูแล้วเนี่ยตามแบบแปลนเนี่ยมันทำไม่ได้ครับ มันทำยากมากและทำไม่ได้แทบจะทำไม่ได้ ท่านก็เลยส่งคนลงไปตรวจสอบที่มุกดาหารห้าจุด ตอนนี้ก็พบแล้วว่าการซื้อเครื่องสูบน้ำ แล้วก็เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยแพงกว่า ท้องตลาดจริง นะครับ แล้วก็ การก่อสร้างก็ไม่เป็นไปตามแบบมาตรฐาน ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ไปตรวจตรงไหนผิดตรงนั้น ผมมั่นใจว่าผิดทั้งประเทศ นะครับ และจะต้องไปตรวจกันนะครับถ้ามั่นใจว่าถูกไปตรวจกัน นะครับผมมั่นใจว่าไม่ถูก นะครับและผมตรวจมาแล้วที่มุกดาหารว่าไม่ถูก ฉะนั้นสิ่งต่างๆรายละเอียดเหล่านี้ผมจะชี้แจงในวันที่ยี่สิบหกนั่นคือมูลเหตุจูงใจ ที่มากล่าวหาผม เพื่อจะเบี่ยงเบน ความสนใจ ว่าผมไปเรียกเงินเขาแต่ที่จริงไม่ใช่ผมปฏิบัติหน้าที่ ในในฐานะกรรมาธิการเพื่อรักษาประโยชน์ของรัฐ เพื่อรักษาประโยชน์ของทางราชการแต่กลับมาถูกกล่าวหาไม่เป็นธรรม นะครับฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็ จะชี้แจงในวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้